สวัสดีครับผมเอสจาก xenongame นะครับ วันนี้จะพาไปตามหายาน Sentinel สีขาวทรง Butterfly ช่อง supercharge 4ช่องนะครับโคตรสวยนะ อันนี้ไปเจอโพสต์มาจากใน Reddit นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Galaxy Euclid นะครับไปใส่พิกัดประตู portal แล้วไปดูกันดีกว่าครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาปัก comm ball ไว้ให้ไหมนะถ้าเขาไม่ปัก comm ball ไปให้ก็ไปหาตาแตกไปด้วยกันนะครับ ไปลุยกันครับ อุ้ย what อะไรมาถึงก็ต้อนรับเลยนะ <laughs> แล้วเสียงเพลงตอนนี้ก็คือแบบก้องหูน่ากลัวมากอ๋อ เอาเขาเปิดเสียงไว้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่เขาเปิดเพลงเสียงน้อยไว้ตกใจหมดนึกว่าอะไร เสียงดังเชีย โอ้โหนะทำต้อนรับไว้อย่างดี นะสุดยอดเลย ดีดีดีตกใจหมดนะว่าเสียงอะไรนะครับอ่ะมี base ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวขอลองมองไปรอบๆซิมี comm ball อยู่ตรงไหนไหมเดี๋ยว ผมรู้สึกผมตาลายจังเดี๋ยวขอมองไปรอบๆก่อนนะโอ้แต่ base เยอะมากครับเยอะเกินตายแล้วทำไงดีนี่โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห เพียบเลยนะครับโอ้โหสร้างไว้อลังการมาก นะวิธีของผมเข้าประตู portal ไอ้ผมเข้าประตู warp ก่อนแล้วกัน โอเคไหนขอดูหน่อยซิมี base อะไรบ้างไหมนะผมว่า base มันเยอะเกินครับ A class C เหรอจริงอะ เดี๋ยว warp ไปดูนะ C เมื่อกี้น่าสนใจครับนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลจากในโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับโอเคคือตอนนี้มีเยอะเลยครับอันนี้ก็4นะ4ช่องอันนี้ก็4ช่องผมว่าน่าจะไปอันนี้ดีกว่านะเราไปอันนี้นะครับ <laughs> ถูกไปเนี่ยลองไปดูก่อนนะครับเพราะ base มันเยอะมากจริงครับหาไม่ไหวเพราะเราออกจากประตู portal มานะครับทางขวามือจะมี base คนอยู่นะให้ใช้ teleport เขาได้เลยนะครับแล้วก็ลองหาดูนะเยอะแยะเลยลองไปสักอันหนึ่งก่อนนะ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวทำไมมีไอ้นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพอดีว่าเหมือนเขาทำ landing pad ไว้ครับแล้วมี NPC มาจอดนะคือมันต้องมียานแล้วยานก็อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวลองคุยกันหน่อยสิ นั่นไงเจอแล้วนะคะสี่ซื้อนะซื้อเลยจะได้ไม่ต้องเคมนะเพราะว่ามี NPC จอดพอดีไม่งั้นเดี๋ยว NPC มันเอาของเราไปนะไม่งั้นเดี๋ยว NPC มันจะเอายานขึ้นไปเลยนะครับซื้อเรียบร้อยนะครับซื้อไปก่อน <laughs> ว่ามันหนี นะ โอเคเสร็จแล้ว <laughs> easy เลยเดี๋ยวทุกคนมันจะง่ายไปเปล่าคลิปนี้ทุกคนมานี่ มันอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ให้เรา warp ทางประตู portal มาใน base นี้นะเมื่อกี้เจ้าจะจำ base ได้นะผมค้างไว้อยู่นานพอสมควรนะโอเคนี่อยู่นี้ผมขอดูพิกัดใน มือถือหน่อยโอเคพิกัดถูกต้องตรงกันนะครับจากข้อมูลที่ผมได้มานะบวก 26.95 ลบ 166.77 นะครับโอเคออกประตู portal มาปุ๊บเข้า teleport ปุ๊บ warp ตามผมมา4 supercharge นะแล้วก็จะเจอยานลำนี้นะเขามี landing pad ด้วยใครอยากได้ Squadron นะครับมาจัดการมาซื้อกับ NPC ได้เลยนะชวนไปเป็น Squadron ได้เลยนะโอเคส่วนเราก็เอายานไปใช้งานนะครับอันนี้เป็นคลาส C นะเราได้ยานเรียบร้อยแล้วนะไป เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ Space Station กันครับ ผมจะไม่ warp ไปนะผมจะขึ้นไปนะครับเพราะถ้าเกิด warp มันจะไประบบอื่น อ่ะตรงมาที่ Space Station ก่อนครับอุ้ย base เยอะมากครับแสดงว่าที่นี่มีของดีคนน่าจะชอบทรงนี้กันนะก็จากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย จาก C up เป็น Class S เนี่ยจะได้ช่อง Supercharge 4ช่องเป็นแบบลูกเต๋า4ช่องติดกันครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการนะ โอ้โหเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มา base สีชมพูเลยครับ อุ้ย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  ข้างนอกมีใดนะเดี๋ยวผมเสร็จตรงนี้ก่อนนะผมจะออกไปสำรวจนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนยานก่อนนะอุ้ยทรงอย่างดีนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะค่อยไปดูเรื่องทรงเรื่องสีกันอีกทีนึงว่ามีอะไรยังไงบ้างนะมาแบบด่วนๆเลยวันนี้โอเคอัปเกรดกันก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับเป็น class S เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูช่อง supercharge กันเดี๋ยวพัลโลเลยไหนมันสี่ช่อง supercharge ตรงไหนเดี๋ยวงงไปไม่ถูกเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลองเดี๋ยวลองเจาะช่องซิเกิดอะไรขึ้นกับผม มันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่แล้วมั่วละ มันไม่ใช่มัน3+1แล้วก็เขียนว่า4ช่องปะโทไอทิศ อ่ะไม่เป็นไรทุกคน3+1ก็3+1นะอ่ะเป็นว่าโดนหลอกนะครับเนอะว่าโดนหลอกนะเน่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 ผมพามาดูที่ teleport นะครับ Outer Base นะ นี่อันเนี้ยไม่ได้นะอันนี้มัน3+1นะไม่ใช่4 SC นะ เดี๋ยวหา base ให้อยากลองแบรนด์อื่นดูบ้างเหมือนกันอะเนี่ยผมอยากลองแบรนด์นี้จังนะ4เนี่ย4คืออะไรผมอยากลองไปมากเลยอ่ะ อันนี้ก็อยากลองไปครับ4 supercharge Dragonfly Ship เนี่ยเพราะว่าผมโดนหลอกจากอันนี้ไงเดี๋ยวผมลองให้ทุกคนนะเผื่อทุกคนมาปุ๊บจะได้ไม่เสียเที่ยวอ่ะลองไป base ด้วยนะ4 SC Dragonfly นะฮะ <laughs> อ่ะลองวัดไปดูนะครับ มันต้องทดลองนะอ่ะเดี๋ยวผมมาลองให้อยู่ไหนเพราะมันมี landing pad ครับต้องรีบไปเอานะเดี๋ยว NPC มันเอาของเราไปโอ้ shit อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อย่าบอกว่าที่เดียวกันนะไม่เอานะ <laughs> โอเคสรุปคือที่เดียวกันครับ <laughs> เป็นว่าทุกคนโดนหลอกนะไม่ใช่4ช่องติดกันนะครับเป็น3+1นะครับที่เดียวกันครับ เขาสร้าง base มาเพื่อมาลงตรงนี้นะสรุปคือที่เดียวกันครับ โดนหลอกอีกแล้วนะกลับไปที่ Space Station นะครับไม่เป็นไรนะทุกคน3+1ก็3+1นะไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังดีนะยังได้3ช่องตรงนี้นะครับบวก1ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรครับไปดูทรงดูสีกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปอยู่ในยานนะจะได้เห็นไฟท้ายด้วยโอเคเมื่อกี้เราไม่ได้ดูไฟท้ายไงไม่ได้ดูทรงยานไม่ได้ดูสียานเลยเพราะว่าเดี๋ยว NPC มันของเราไปนะครับมันมืดด้วยมาที่สว่างๆดีกว่าเป็นยาน Sentinel ทรง Dragonfly Style นะครับสีขาวดำนี่เอง เป็นยานลำเล็กๆนะสั้นๆนะตูดจะสั้นๆเลยครับแล้วก็ไฟท้ายมีแค่3ดวงนะครับเพราะว่ามีไฟท้าย1ดวงแล้วก็ไฟที่ขา2ดวงเท่านั้นเลยครับเป็นยานสีขาวดำนั่นเองนะแล้วก็ตัวกระบอกนี้ก็เป็นสีแดงนะ เข้าใจได้ ทรงดีครับทรงดีทีเดียวไปขึ้นบินกันนะครับ เฮ้ โอ้โหถ้าไม่โดนหลอกนี่สวยเลยนะ <laughs> มันเกิดขึ้นได้ครับ โดนหลอกนะอ่ะทุกคนผมได้มุมถ่ายรูปมาหมดแล้วนะครับ เป็นทรง Dragonfly Tank นั่นเองนะ ปีก U-Wing นะครับ มีขานะ สีขาวดำนั่นเองนะครับกระบอกปืนสีแดงไม่ใช่กระบอกอะไรไอพ่นก็ได้นะ ผมยิงไม่ได้นะ เออกระบอกไอพ่นเป็นสีแดงให้ทรงดีทีเดียว หล่อเลยนะเนี่ย หล่อเลยครับ ที่ปีกก็มีคลิปสีแดงนะดูเท่ดีครับ มัน matchy matchy นะ ขาวแดงดำประมาณนั้น เนี่ยเวลาเพื่อนจอยนะ มันชอบเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย <laughs> เวลาเพื่อนจอยมันชอบเป็นแบบนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะจอให้ได้มากที่สุดนะ เนี่ยเวลาเพื่อนจอยมันชอบแบบนี้ครับ เนี่ยอะไรละเนี่ย <laughs> คราวหลังผมถ่ายคลิปผมต้องปิดไอ้นี้ไปก่อนนะ multiplayer นะเดี๋ยวมาแล้วดูนะดูนะ <laughs> อ่ะทุกคนเป็นว่าทุกคนเห็นทรงแล้วเนอะเออเท่นะครับ เป็น Dragonfly Style นี่เองนะครับ หล่อๆเลย โอ้อุตส่าห์ได้มุมถ่ายรูปหล่อๆนะ เนี่ยดูมันเนี่ย <laughs> ผมถ่ายรูปไม่ได้นะทุกคนไปเข้า Space Station แล้วกันนะ โอ้แต่ท้องฟ้าที่นี่สวยดีครับ สีเขียวมิ้นท์เลยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ Space Station นะครับ อ้าว What the hell อันนี้ผมไม่ได้วาร์ปนะ เออ เหมือนเพื่อนเรียกยานแม่มาครับมันก็มาโผล่ในยานแม่นะ <laughs> บักกระจายนะครับเป็นว่ามุมนี้แล้วกันนะมุมนี้ในการถ่ายรูปไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนหันหน้ามาก่อนสวยงามครับซำนี้สวยงามเลยอ่ะตรงนี้แล้วกันนะ ปิดยานเข้าไว้อันหนึ่งสองแชะคลิปนี้ได้เปื่อยสุดๆนะครับโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมว่าเกมมันรวนๆนะต้องรีเกมใหม่สักรอบหนึ่งนะ เป็นยานทรง Dragonfly Tank นี่นะครับ สีขาวดำนะแค่นี้พอช่อง supercharge 3+1แบบนี้ครับ ใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่นะครับ และยานเนี่ยทรงดีๆนะ ยานทรงหล่อมาก เออ ใครที่ชอบยาน Dragonfly Tank ตามมาได้เลยนะครับ ที่ Galaxy Euclid นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ